ดเลยนะคะ
เด้อเพราะว่า
พี่น้อง
ห่านยังก่อห่านเป็ดพะโล้
ร้านเป็ดย่างเกลือศรีสะเกษนะคะแล้วก็ร้านเจ๊กุ้งขาหมูนะคะ
ขาหมูเจ๊กุ้งพร้อมด้วย พะโล้ขาหมู
พี่น้องคะ
เป็นดูน้ำกันเด้อครับเด้อ
เนี่ยค่ะ
นี่นะพี่น้องครับอยู่ใกล้กองอำนวยการเลย
สำหรับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบนอก เดินรอบนอกแล้วเราก็จะไปปิดกล้องกัน โอเค มา ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาดูรอบนอกก่อนนะคะ เพราะจะมีอีกรอบนอกหนึ่งที่ สิริพรบ่ท่านได้พาเบิงเนาะพี่น้องนะคะ
เพราะว่าปิดกล้องกับพะโล้ขาหมูกับไก่เป็ดย่างแม่นี่แหละดีที่สุดแล้ว
แม่ว่าจะไปดูพวกของกินพวกอะไร ปิดนี่เลยใช่ไหม
ปิดเลยเอาตรงนี้เลย
ปิดนี่ก็ปิดนี่ถือกล้อง มันจะหัก
เอานี่เลย จะได้อร่อยอร่อยเลย
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไลฟ์นี้ก็จบการด้วยการ กินเป็ดย่างแล้วก็พะโล้ขาหมูนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตาม แล้วก็ ขอสำคัญอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปหลายๆเด้อพี่น้องห้ามลืมมาเที่ยวนะคะศรีสะเกษนะคะเทสแฟร์
วันนี้
30 มกราถึงวันที่ 3 กุมภานะคะ พี่น้องคะอาหารแซ่บๆมีหลากหลายค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
กินเป็ดก่อนนะเดี๋ยว
อ่ะ
คนบอกว่ากินเป็ดก่อน
แม่ว่ากินเป็ดก่อน
เอากินเป็ดก่อนก็เอาออกเอาขอไลฟ์สดก่อน <laughs> ขอปิดไลฟ์สดเลยกับเป็ดคุณแม่เลยนะครับ
กินเป็ดก่อน เดี๋ยวข่อยกินขาหมูก่อนตอนแรกอันดับแรก
ขอปิดไลฟ์สดกับเป็ดคุณแม่โดยฝีมือเลยนะครับ พี่โรถที่อยู่ที่ประเทศ
ดูเครื่องอบเรานะคะ มาตรฐานมาก
ดูนะครับเครื่องอบครับ
อบเรา
พี่โรถที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ฟาพี่ hello hello my friend ฟานาติสนะครับ Hello my friend thank you thank you thank you
ลองชิมดูก่อน ได้นะคะ ชิมก่อนอร่อยก็ซื้อไม่อร่อยอย่าซื้อค่ะ
อร่อยมากๆนะครับตอนนี้ ขอเก็บภาพไลฟ์สด
ชิมก่อนนะคะไม่อร่อยไม่ต้องซื้อค่ะ
กับเป็ดพะโล้อร่อยๆทางร้านของเรานะครับ
ราคา 250
เพราะว่าท่านทำอร่อยมากจริงๆหมอลำศิริพรตอนนี้กินบ่หยุดบ่ยั้งเลย
ถูกที่สุดแล้วค่ะ เป็ด350ค่ะ
แม่เบิ่งพี่น้อง
ปกติตัวละ 400นะคะ
อันนี้
อันนี้ขาย250
เป็นยังไง
เอาจังสี่จ้ามาลังเสียค่ะจะเมื่อบานก่อนข่อยเด้อ
ชิมค่ะต้องชิมเลย
ข่อยจะนั่งกินอยู่นี่ล่ะ
อร่อยมากเนาะ
อร่อยมาก
พ่อชิมแล้วอร่อยมากจริงๆยอมรับเลยว่าเป็ด พะโล้แล้วก็พะโล้ขาหมู คือเนื้อไม่ยุ่ยพอดีพอดีพอดีเลย ถือว่าอร่อยมากนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเป็ดย่างก่อน
เป็ดย่าง
ชิมก่อนค่ะ
ชิมได้ครับชิมได้
โอ้แม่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 ใครแย่งข่อย
อ่าจริงๆเป็ดย่างเกลือเราก็มีแต่ว่ามาทำ
เอาวางก่อนแม่
หลายมือเต็มไม้เต็มมือเลย
เอาเข้ามาไม่ได้มันแบบว่ามัน เรามันใหญ่นี่เลย แต่ร้านเราชื่อร้านเป็ดย่างเกลือนะคะ เบอร์โทรมีนะคะ ถ้าสนใจสั่งได้เลยค่ะ เป็ดลูกเป็ดว่ายเป็ดจีน
อื้อฮือ น่าอร่อยมาก
ค่ะเป็ดย่างเกลือศรีสะเกษเข้าไปดูในเพจได้ค่ะ
ๆ ชิมได้ไหม
กำลังทำให้ค่ะ
อร่อยจริง ๆ ครับ
เดี๋ยวเขากำลังทำให้
ย่าสมควรครับ
เอาขาหมูให้พี่หนุ่มชิม
มาศรีสะเกษต้องเป็ดพะโล้หรือพะโล้ขาหมูอยู่ด้วยกันนะครับย่าครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงค่ะทุกคน
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องมาซื้อค่ะ รับประกันเย็นนี้เจอกันค่ะแม่
ใช่ อร่อยอร่อยรับประกันอร่อยจริง ๆ รับประกันได้เลยครับ อร่อยมาก
เย็นนี้เจอกันค่ะทุกคน
อร่อยมาก
อันนี้จะคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้นะคะ
ก็จัดเป็ดพะโล้กับหมูพะโล้ไปค่ะพี่น้องเป็ดย่าง
ๆ อร่อยมากๆแซ่บ
แซ่บอร่อยนะคะ ทุกคนคะ มาค่ะใครยังไม่มา ป่ามาเด้อพี่น้องนะคะ
เข้ามาดูได้ในเพจเป็ดย่างเกลือศรีสะเกษนะคะ
มีเพจด้วย
ของแม่ก็จะมีเพจด้วยนะคะ
โอ
แม่ฝาก้เพจได้เลยค่ะแม่
เพจเป็ดย่างเกลือศรีสะเกษนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ อยากสั่งเป็ดไหว้อะไรติดตรงติดจีนมี
โอ้โฮ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้ราคาลดนะ ปกติเราขายหน้าร้านตัวเนี้ย390แต่เรามาขายที่นี่คือ350
อืม อ๋อ
จริงๆแล้วขายตัวนึง400 กว่าบาทนะเนี่ย
ขายอยู่ในงานนี่ลดพิเศษเลย
ใช่ค่ะลด
ราคาลดพิเศษเลยนะครับ อร่อยมาก ๆ
ให้คนมากินรู้สึก มีค่ะ เดี๋ยวได้เลยค่ะ ใครอยากกิน กินได้เลยค่ะกินฟรีนะคะให้หมดด้วยนะคะ
ของหนูหมดแล้วเหลือของเผินยังไม่หมด
เดี๋ยวหมอลำดีจักหน่อยจะชิมนะครับ
อ๋อนี่เหรอคะ อันนี้ตักมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่พี่นกเขากินแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
แซ่บสมคำลำลืออีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะศรีสะเกษเฮาของแซ่บหลายค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะทุกคน อร่อยมากนะคะทุกคนค่ะแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง
เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกกำลังใจทางช่อง
จาก เป็ดย่างเกลือ